ว้าวมาแล้ว กบทอดกระเทียม มันหอมมากครับพี่น้องมันติดขากบ น่ากินมากดูดิอืมหอมกระเทียมมากเลย หอมมากหอมมาก อือหืออ้า หอม อือหืออืมไข่เจียวจานใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะหอมไหมคะ หอม หอมมาก พี่เมย์ต้องกินข้าวให้หมดนะ
โอ้โหจานใหญ่เท่านี้จะกินหมดได้ไงเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวพี่เจ้าช่วยกิน ไข่เจียวอย่าเริ่มเลยหอมด้วย หอมมากกับข้าวสวยร้อนๆว้าวมาแล้วผัดเผ็ดหมูป่า ร้านลุงแมวตลาดไทยมึงพี่น้อง จะแซ่บบักคักเลย หอมมาก ต้องมาชิมต้องมาชิม
น่ากินมาก
อาหารเขาจานใหญ่น่ากินมาก กินมาเหมือนเขากับฮอกลับดูดิ
กินไม่หมดเราก็ห่อกลับได้นะคะ อาหารจานใหญ่มาก ไข่เจียวฟูๆจ้า
เพราะว่า
น่ากินไหมคะทุกคน
หนูไม่รู้ค่ะ
จะกินหมดไหมเนี่ย
นี่ลูกสองลูกสอง
อู้กบทอดกระเทียมฉ่ำๆจ้า
จมูกอ่ะ